ฝนตก ฝนตกแดดออก เป็นสายรุ้งครับพี่น้อง โอ้สวยงาม เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มาฝากทุกท่านครับ โอ้ย ฝนตกที่อื่น มีคนตกที่อยู่ที่ทางอื่นครับ ดูบรรยากาศ สีรุ้งสะท้อนกับแสงแดด สีรุ้งสะท้อนแสงแดดมาแล้ว นี่สวยงามครับ ขี้เมฆบดบังนิดหน่อย เอาบรรยากาศมาฝากครับ แล้วค่อยๆจางๆไป แสงแดดเริ่มหมด โอ้ อากาศเย็นสบายครับพี่น้อง ลมพัดฝน ลมพัดวอยๆ เออ เออ ไปขาบหยังมาบัดนี้ ไปเบิ่งแหน่พุ่น บ่แม่นคาบไก่เข้ามาบ่ เบิ่งเบิ่งมึง เบิ่ง เบิ่ง ไปไปเบิ่งมันมันคาบหยังน่ะ
สโน
ไปดูไปดูซิคาบอะไร คาบรองเท้าคาบอะไรบ่ เศษบ่ กับบรรยากาศที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม ที่ทุ่งนา ทุ่งนาคลองไส้ไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ ทุ่งนาคลองไส้ไก่ มื้อเช้านี่ตัดหญ้าครับพี่น้อง ตัดหญ้า ให้สะอาดสะอาดแน่ ตัดหญ้าแล้วก็สะอาดสะอาด น้ำลดมื้อนี้ลดแน่หน่อยนึง น้ำเต็มจุรูหลายก็บ่ดี ต้นไม้ตายเบิด ต้นไม้ เอ้า จักหน่อยฝนสิมาแล้วบัดนี้ จักหน่อยฝนสิมา เอาบรรยากาศเย็นๆนะครับ ลมพัดว่อยๆแล้วครับพี่น้อง ลมพัดว่อยๆ เย็นสบายแต่ว่าหนองวันนาไร้ เสียงรถเสียงคน มีแต่เสียงนกเสียงกาเสียงกบเสียงเขียดแหละครับพี่น้อง เสียงกบเสียงกา เสียงนกเสียงกาเสียงเขียด ร้องระงมเบิดมื้อเบิดคืนนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมกันเด้อครับฝากกดไลค์กดเลิฟ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับม่วนก็ว่าม่วนครับถ้าม่วนก็กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับนี่ทุ่งหญ้า ทุ่งข้าวเขียวขจีไปทั่วอาณาบริเวณครับ ที่หนองเค็งซิตี้ นี่เขาสัปดาห์หน้าจะตัดแล้วครับพี่น้อง นะครับ จะตัดมีหญ้าขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยเพิ่นงามขึ้นแล้วครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยก่อนแล้วก็ตัดหญ้าโอ้จักหน่อยฝนมาแล้วครับพี่น้อง จักหน่อยฝนมาแล้ว ฝนมาฝนมา จักหน่อยฝนก็มาบรรยากาศ แบบนี้หาดูได้ยาก ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ โซลาร์เซลล์ก็บ่ได้ใช้จักเทื่อบัดนี้สองเดือนแล้วครับพี่น้องเพราะว่าฝนหลายน้ำหลาย ปกติใช้โซลาร์เซลล์ในช่วง เดือน มีนากุมภามีนาเมษาพฤษภา บัดนี้ช่วงนี้ก็บ่ต้องใช้ครับโซลาร์เซลล์ เพราะว่าน้ำหลาย น้ำเต็มสาเต็มจุลูครับมีแต่เปิดน้ำได้ใช้หน่อยเดียวครับพี่น้อง เอา ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับนี่ โอ้ลมพัดว่อยๆได้บรรยากาศ นำกันครับ นี่แหละทุ่งนา บ้านสวน ริมนาครับนี่ บ้านสวนริมนา ได้บรรยากาศนำกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับสวัสดีครับ